ออนซอนไทยทีวี
ไหนนะ นี่ไปไหนนะจ๊ะเอ เอ๊ะไทนี่ไปไหนนะ จ๊ะเอ แอบตุ๊กแกแอบตุ๊กแก แอบตุ๊กแกติ๊กตอกติ๊กตักจ๊ะเอ จ๊ะอ๋อ นะเอ๋ ไปแอบ หาอะไรนะ หาอบอบ หาอบไปดูซิมีไหม มีกบไหม ดู ฮะ อบอบอบโอ้อบอบกระโดดอย่างนั้นเหรอลูกโอ้โหโอ้ มีไหมนะ มีอบอบไหมนะ ว้ายเห็นไหม ไหนอยู่ไหนอะลูกเห็นไหมไหนไว้ไหนดูซิไหนดูซิ ไหน มีไหม ตรงนี้มีไหมอ๋อเอาไม้ไปเหรอ ไม้ไปทำอะไรคะ ไหนโอ้โอ้ นี่ไงโอ้จริงๆนี่ว้ายกลัว ไหนไหนไหนเอาไม้ไปทำอะไร ให้แม่ทำอะไร
แม่จิ้ม
โอ้แม่จิ้มว้ายตัวนี้ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหมลูก เอากบกระโดดยังไงกบกระโดดยังไง ฮะ ว้ายมด ไหนละมดโอ้ยเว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 ้ยโอ้ยโอ้ย วิ่งหนี หนีแล้ว มดหนีแล้วเหรอ อ๋อ ไหนไหน อ๋อมดมีกี่ตัวเนี่ย อุ้ย อุ้ย อุ้ยเฮ้ยมันขยับด้วย ขยับด้วย มันตื่น ฮะ มันตื่นแล้วเปล่าเนี่ย น้องไทนี่ไปกวนเขาตื่นหรือเปล่าเขานอนหลับเนี่ย ฮะ
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วโอ้โห อะไรนะคะ ตื่นแล้วเหรอ กบตื่นแล้วเหรอ โอ้ กบตื่นแล้วโอ้
แม่จิ้ม
แม่จิ้มแม่จิ้มอะไรให้แม่จิ้มอะไร เออให้แม่จิ้มอะไร อุ้ยนกบินมาแล้ว อ่ะแม่จิ้มเหรอเฮ้ยโอ้จ้าให้แม่จิ้มเหรอโอ้ เอาแล้วนะแม่จะจิ้มแล้วนะ เอาแล้วนะ ระวังนะอุ้ยเขาลืมตาแล้ว เขาตื่นแล้วนะ เว้ยเว้ย เนี่ย ว้ายอย่าไปโดนเขาจริงๆนะ เดี๋ยวเขากระโดดมา อันนี้อะไรเนี่ยเขาเรียกกบหรืออะไร กบ
ฮาฮาโอ๊
โอ้คางคก ไม่ใช่กบ
วิ่ง
เออ อ๋อกบวิ่งอ๋อ อบอบอย่างนั้นอ๋อ ไหนมีปลาด้วยเหรอลูก มันหนาวนะ มันหนาวนะปลาเขานอนอยู่ลูกปลาเขานอนอยู่มันหนาว ไม่เอาใบไม้ออกเหรอ เอาทิ้งอ่ะทิ้งนะทำความสะอาด
ไปไป
ไปไปเออไป โอ้คางคกนอนหลับตื่นยัง คางคกตื่นหรือยังเฮ้ย เฮ้ย ดูสิ เฮ้ย คางคกจริงๆเลย คางคกตื่นแล้วยัง ตื่นแล้ว คางคกลืมตาแล้ว ฮะ
ไม้จิ้ม
ไม้จิ้มเลยเหรอ
โอ้นั่น
อุ้ย ฮะ
ไม่ชดนะ
อะไรนะคะ โอ้ให้แม่ทำเหรอ
จ้า
จ้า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 อ่ะคางคกร้องยังไง โอ้จ้าแล้วเอาอ่ะอ่ะ จิ้มแล้วนะจิ้มแล้วนะจิ้มแล้วนะ จิ้มแล้วนะ
โอ้ย
ว้ายว้ายวิ่ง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  เอาวิ่ง
แม่จิ้ม
แม่จิ้มแล้วแม่จิ้มแล้ว
แม่
เอาแล้วนะเอาแล้วนะ เว้ย ตื่นตื่นแล้วคางคกตื่นแล้วเว้ยคางคกแลบลิ้นไหม เว้ยบ่มีย่านด้วยนะ มีย่านไหม เว้ยเว้ยเว้ย ดึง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  เอ้ยดึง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 แล้วนั่นน่ะน่ะตื่นแล้ว
ยัง
วายตื่นแล้ว นี่ เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกตัวไหมไปดูสิ หาดูสิมีอีกไหม
โตเก็บไป มายัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันขยับแล้วมันขยับแล้วโอ้ยหางเขาขยับแล้วเฮ้ย เฮ้ยไม่จับแล้วกลัวกลัววิ่ง
แม่
คางคกขยับแล้ว เว้ยเว้ยถอยออกมาถอยออกมา นี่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  โอ้ยคางคกตามมาแล้วคางคกตามมาแล้วเอานี่นี่นี่ ฮะ อ่ะถอยถอยถอย โอ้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 อ่ะถอยเปิดแล้วเปิดประตูแล้วอ่ะถอยถอยอุ้ยหนีหนีหนีคางคกคางคกตามมาแล้ววันนี้เรามาแอบคางคกกัน เดี๋ยวคางคกตามมาใช่ไหม อย่าเสียงดังนะ อย่าเสียงดังนะ มายัง คางคกมายัง ฮะ ไปดูสิ เอาไว้ไว้ไว้ เสียงอะไร เสียงอะไร เสียงคางคกมาหรือยัง อุ้ย เอ้ยมาหรือยัง อุ้ย อุ้ยมาเลยเสียงมาแล้วเสียงมาแล้วเสียงมาแล้ว แอบต่อ แอบต่อแอบต่อ มา มาแล้วมาแล้วเสียงอะไร อุ้ยคางคกแปลงร่างมาแล้ว ว้าย เอา คางคกทำไมมันเลย เอาไว้ไว้ เฮ้ย เฮ้ย ว้าย
เสียงดังไหม
พอแล้ว